สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง มายามมอง กลางไว้หมู่บ้านพี่น้องกลางไว้หมู่บ้าน อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นห้องหน้าแล้วพี่น้อง หัวหน้า อัน อันนี้เป็นหาเส้นพี่น้อง แล้วผมก็จะเอา ไปดักอยู่ข้างในอยู่ละ ปากดึงแต่แต่มันไปทายให้เบิ่งบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามัน มันไปกับตะฟังเนาะญาติตีลังกาลูกน้ำ อันนั้นเป็นมองสองเส้นพี่น้อง เมื่อถึงสองเส้นหรอกเส้นเคิงนะครับเส้นเคิงเกือบเกือบสองเส้น นะครับเป็นพวกปลาแปบพี่น้องปลาแปบปลาขาวมุ่น โตจังเสีย อ่าคือเขาใหญ่เต็มที่เขาแล้วแค่นั้นพี่น้องพวกปลาซิ่วอ้าวอย่างพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นกันพี่น้องไปรุ่นกัน โอเคปลาเดี๋ยวเราไปยามก่อน ยามแล้วล่ะพี่น้อง งะ อู้ปวดแขนปวดแขน เดี๋ยวใส่กางเกงก่อน เดี๋ยวใส่กางเกงก่อน ใส่กางเกงก่อนโป้โป้
ปาดอีพ่ออีแม่ปลา อื้อหือเฮ็ดไว้บ่ล่ะหั่นนี่ปลาร้า
ฮอดบ้านพี่น้องฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาปลดกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องมึงก่อน พวกปลาแปบนี่ เฮ็ดแดดเดียวพี่น้อง เฮ็ดแดดเดียวมันมันจะเป็น รสชาติเนื้อเขาก็จะจะเหมือนปลาย่อนพี่น้อง เนี่ยนี่แหละสภาพนี่แหละครับ ลักษณะปลาย่อนพี่น้อง เฮ็ดปลาแดดเดียว แซ่บกรอบ แคลเซียมสูง มาซอยปลดเด้อบาดนี่พี่น้อง เดี๋ยวง่ายบูบูนี่
เครื่องมือแล้ววะนี่เฮ้ย
เกือบเครื่องมือแล้ว พี่น้อง แล้วแล้วครับผม ได้หลายอยู่นะพี่น้องเนาะ ได้หลายอยู่ครับเด็กอยู่สี่หาโลอยู่ หลังจากนี้ก็สิคัดปลาแปบพี่น้อง ปลาแปบปลาย่อนไปเฮ็ดแดดเดียวเนาะ แล้วก็สิเป็นพวกปลากระดี ปลาขะแยงปลาขาวม่น นะครับปลาไซตันพวกนี้ก็จะเอาเฮ็ดปลาร้าเนาะ พี่น้อง นี่เฮาหลังจากปลดออกมาจากหม้องแล้วเนาะ เฮาก็มาเฮ็ด เอือบเกลือพี่น้องแล้วก็สิมีสูตรอยู่นะครับนี่แม่บ้านเขาจะเฮ็ดแบบนี้
ต้มต้มน้ำเกลือก่อนพี่น้อง อันนี้ต้มแล้วต้มน้ำเกลือแล้ว เป็นหยังจังบอกว่าให้ต้มน้ำเกลือพี่น้อง เพราะว่าการต้มน้ำเกลือนี่มันจะนัวกว่าการเอามาแช่เลย ถ้าเอาเกลือมาแช่น้ำเลยอ่ะมันจะบ่ไข่นัว แต่ถ้าแม่นเฮาต้มน้ำเกลือแล้วมันจะนัว แต่ก็ใส่ประมาณสักแก้วหนึงพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาเกลือใส่กำหนึ่ง เฮาก็เอารสชูรสก็ได้ หรือจะเป็นรสดีก็ได้พี่น้อง เอามาใส่พอให้มันนัว อันนี้ก็ มักไว้พี่น้องมักไว้แล้วก็จะเอาไปตากเนาะ เบิ่งวิธีการมัก อันนี้น้ำนี่มันก็สิเย็นแล้วพี่น้อง เย็นแล้ว เฮาก็สึแซ่เลย นี่ แช่ทิ้งไว้เลย
นี่เขาเอาแต่ปลาแปบพี่น้องเอาปลาแปบกับปลาขะแยงเนาะ ปลาแปบปลาย่อน กับปลาขะแยงตัวหาเบิ่งปลาย่อนเนี่ยเพิ่นเบิ่งจักตัวเนี่ย ปลาย่อนอันนี้นี่นี่เออนี่แหละถูกต้องอาจับให้เพิ่นเบิ่ง
ปลาย่อน นี่บอกปลาย่อน
เอออันนี้เพิ่นปลาย่อนปลาปีกไก่ปลาย่อนล่ะพี่น้องนี่แบบนี้มันจะเหมือนปลาเสื่อมล่ะ นะครับ
เฮาก็ว่าปลาเสื่อมลูกปลาเสื่อมค่ะค่ะ
เออมันจะเป็นปลาย่อนแต่มันใหญ่สุดแค่นี้แหละพี่น้องใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อย นะครับผม แต่ส่วนส่วนที่เป็นปลาขาวม่นปลาพวกปลาอื่นนั่นก็สิ เข้าตู้ไว้เฮ็ดปลาร้าเนาะพี่น้องเอาไว้ตำบักหุ่งหน้าแล้ง
ปลากด
นี่ปลาขะแยงปลาขะแยงอืมปลาขะแยง
อ้าวบ่นึกว่าแต่ปลากดโอ้ย
ขะแยงมันมีหลายสายพันธุ์ในสองสามสายพันธุ์
เอ๊ะปลากดไปใส่ตัวบ่ได้เอามาใส่บ่
อ้าวโอเคเดี๋ยวอันเนี้ยแช่ไว้ หมักไว้จัก
เซเซไว้ให้มันท่วมพี่น้อง
อืม
ให้ให้น้ำเกลือนี่ท่วมปลานิดหน่อย
อืม เดี๋ยวคราวนี้เขาก็จะออกไปตากกันเนาะ
มันจังเข่าเนื้อมันนัวดีพี่น้อง
อืม ภารกิจมื้อนี้นะครับยางไปกลางม่องนะครับแล้วก็ไปยามนะครับ ก็ได้จบสิ้นลงนะครับพี่น้อง ฝากพ่อพี่น้องนะครับที่เขามาชมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกิ้งๆ ให้สบายใจไทยบ้านเนี่ยเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายพี่น้อง